สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินนะคะก็จะพามาในแนวทางลาวพัฒนาสูตรคำนวณนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะสายวิ่งก็จะมี9มี0มี8มี7แล้วก็มี4นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่8กับ7นะคะเด่น8และเด่น7นะคะ8 7นะคะจับคู่ได้นะคะ8 7หรือ3 7นะคะ พี่น้องขนหัวลุกฟูเลยนะคะ สำหรับเด่น8นะคะก็จะมี80นะคะ80 86 89นะคะ สำหรับเด่น7นะคะก็จะมี70 76แล้วก็79นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี90 39แล้วก็จะเป็น60นะคะ เนาะแล้วก็30นะคะ เบิ้ลนะคะแอดมินแนะนำให้รูปเบิ้ลเลยนะคะมีแน่นอนนะคะมี99มี88มี00มี77นะคะแล้วก็66เนาะ เห็นไหมคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น80 89 79 70แล้วก็90นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืม ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ ใครอยากเข้าบ้านฟรีนะคะก็แอดมาได้เลยนะคะบ้านฟรีนะคะแล้วก็แจ้งแอดมินนะคะว่ามาจากบ้านไหนนะคะเนาะแอดมินจะได้ดึงเข้าบ้านนะคะอันนี้เป็นแนวทางของแอดมินเองนะคะไม่มีแนวทางของคนอื่นนะคะลงแนวทางก็จะมีของแอดมินเองจะมีตั้งแต่หุ้นเช้านะคะไม่มีตัวเลขท่านอื่นมาปนนะจะมีหุ้นเช้าบ่ายนะคะ หุ้นเช้าบ่ายแล้วก็มี5ลาวนะคะมี3รัฐมีดาวโจนส์นะคะมีทุกหุ้นเลยนะทุกแนวทางนะคะ เนาะก็อย่าลืมเข้าไปรับชมได้นะคะใครอยากได้แนวทางเนาะฮานอยลาวพัฒนาไทยก็มีนะคะในบ้านก็คือจะได้เปรียบนะคะ ในบ้านฮานอยแอดมินก็จะให้3ตัวก็มีนะคะแล้วก็มีแนวทางธูปให้นะคะสำหรับใครอยากได้บ้านนะอยากเข้าบ้านนะคะ หน้าบ้านแอดมินไม่ได้ลงให้นะคะเนาะแนวทางฮานอยนะคะใครอยากได้ก็ต้องแอดกันเข้ามาได้นะคะตัวเลขแอดมินให้น้อยมากนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า